ตอนนี้ครับ gaming gear ที่มาแรงที่สุดก็น่าจะเป็นพวกคีย์บอร์ดระบบ magnetic นะครับ หลายๆแบรนด์เนี่ยแข่งกันทำคีย์บอร์ดระบบแม่เหล็กที่สเปคโหดๆมาหลายแบรนด์เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ครับโลกาเขาได้นำเข้าคีย์บอร์ดตัวหนึ่งครับ ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่ามันอาจจะเป็นตัวจบในคีย์บอร์ดระบบแม่เหล็กก็ได้ครับ ซึ่งสเปคมันโหดมากๆนะครับ เราสามารถตั้งค่า attrition point reset point อะไรต่างๆ ได้ที่ 0.01 ซึ่งเป็นค่าที่ต่ำที่สุดในยุคนี้แล้วนะครับ คลิปวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวเนี้ยครับมันมีดียังไง มันมีสเปคโหดยังไง แล้วก็ทำไมมันถึงได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่นครับ ขอเชิญมากับรีวิว Sikakeyb HM80 ครับ First impression แรกเลยนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้มันสวยมากๆครับ มันมีโทนสีมีความเรโทรอ่ะ มันทำให้ผมนึกถึงในช่วงที่แบบย้อนกลับไปหลายสิบปีที่แล้วที่เรายังอยู่ในห้องคอม ยังอยู่ในห้อง sound lab อ่ะ เพราะว่าโทนสีคีย์บอร์ดมันเป็นโทนสีแบบมีความเรโทรมีความเก่าๆอยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆลองดูแล้วกัน ผมคิดว่ามันสวยมากนะครับ ซึ่งเรื่องความสวยเนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันสวยมาก ยิ่งดูด้านหลังเนี่ยดูเห็นไหมครับ มันมีความเรโทรมีลูกเล่นนิดๆนะครับ ของในกล่องก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเหมือนกัน อย่างแรกก็คือตัวคีย์บอร์ด 1 ตัวเนอะมีแค่สีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นสายเคเบิล หัวเป็น A to C ครับ อันนี้เป็นสายถักนะครับ อันนี้ครับเป็น spacebar สำรองครับ ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เราสามารถเปลี่ยน spacebar ได้ อันนี้มันจะเป็นแท่งเดียวใช่ไหม เราสามารถทำเป็น spacebar 3ตัวได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็เขาจะมีสวิตช์แถมมาให้ด้วย เป็นสวิตช์ที่เอาไว้ใช้สำหรับตัว spacebar นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์อีก 2 ตัว แล้วก็จะเป็นตัว stabilizer นะครับ ให้มาเผื่อว่าเราจะเปลี่ยนปุ่ม spacebar นะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยอันนี้ผมชอบมาก ไม่รู้เขามีขายแยกไหมนะครับ แต่ผมได้ลองใช้แล้วมันดีมากๆ มันจะเป็นที่ดึงสวิตช์แล้วก็ที่ดึง keycap ครับ ซึ่งมันทำให้ดึงสวิตช์ดึง keycap ได้ง่ายมากเลย แล้วก็เป็นใบคู่มือการใช้งานเล็กๆอีกหนึ่งเล่มนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีคำสั่งว่าเปลี่ยนไฟกดปุ่มไหน เพิ่มแสงไฟกดปุ่มไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครขี้เกียจเข้าซอฟต์แวร์ก็มาดูในนี้ปรับตามได้ คีย์บอร์ดเป็นแบบ 80% นะครับ มีคีย์ทั้งหมด 82 คีย์นะครับ มี F row มี cursor ลูกศรนะครับ แล้วก็มีจอแสดงผลตรงนี้ด้วย วัสดุครับเป็นพลาสติก ABS นะครับ แต่มันไม่ใช่ ABS ที่กระจอกอะ่ะ เพื่อนๆลองดูเรื่องของ detail อะไรต่างๆ มันมีการเซาะร่อง มีการออกแบบนะครับ ตัวพลาสติกเนี่ยดูดีอ่ะ ดูแบบไม่ใช่พลาสติกบางๆอ่ะ พลาสติกตัวนี้มีความหนาพอสมควร คีย์บอร์ดมีน้ำหนักเบาเหมือนกันนะครับ แล้วก็งานประกอบเนี่ยผมให้เต็ม 10 เลยดีมาก คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นแบบ gasket mount นะครับ ก็จะใช้เรื่องของสลักในการยึดติดของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ตัว plate นะครับจะเป็นอลูมิเนียมครับ ก็จะได้เรื่องของความมั่นคงในการพิมพ์นะครับ แล้วก็แผง PCB ข้างใน PCB ก็คือไอ้พวกแผงวงจรข้างในนะครับ เขาจะมีชิปถึง 15 ตัวนะครับ ช่วยกันประมวลผลของคีย์บอร์ดตัวนี้ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้มันสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำมากๆนะครับ ด้านข้างของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นที่เก็บ receiver ครับ ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยคิดว่าคีย์บอร์ดตัวนี้น่าจะใช้ไร้สายได้แต่เนี่ยมันเหมือนเป็น receiver ปลอมๆนะครับแล้วก็มีรูให้ใส่นะครับก็เป็นเรื่องของอนาคตครับอนาคตคีย์บอร์ดตัวนี้ก็อาจจะใช้ไร้สายได้ก็ได้นะครับขาตรงนี้นะครับสามารถปรับระดับเพิ่มได้อีก2ระดับนะครับก็ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้มันจะมีความชันเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้หัวการเชื่อมต่อเป็นหัว Type C ครับแล้วก็สวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์การเปิดปิดไฟ RGB ครับเอาจริงๆนะเพื่อนๆ layout มันเหมือนพวก Wooting 80 HE เลยนะเพียงแต่ว่าตัวนี้จะมีเรื่องของจอนะครับแล้วก็จะมีแบตเล็กๆตรงนี้นะครับเรื่องของ layout อะไรต่างๆรวมถึงแถบ light bar ตรงนี้ก็เหมือน Wooting เลยเนาะไอจอตรงนี้ครับเราสามารถตั้งค่าได้ประมาณ4ค่านะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการใส่ไฟล์ภาพนะครับแล้วก็สามารถใส่ไฟล์ GIF ได้พวกภาพเคลื่อนไหวเล็กๆนะครับสามารถใส่ได้นะครับแล้วก็กดฟังก์ชัน Page Up จะเป็นการเปลี่ยนโหมดอันนี้โหมดเนี้ยครับจะเป็นการเหมือนเป็น test switch นะครับเวลาเรากดปุ่มไหนไปนะครับมันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลเลยเป็นระยะการกดของเราครับไว้สำหรับทดสอบสวิตช์นะครับว่าสวิตช์ตัวนี้มันทำงานได้ดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ครับเป็นมินิเกมเล็กๆนะครับเป็นแบบไดโนเสาร์กระโดดข้ามนะครับก็เหมือนแบบเวลาเน็ตไม่มีเนี่ยเราก็จะได้เล่นเกมนี้กันเนอะซึ่งก็ค่อนข้างยากเหมือนกันต่อไปครับ reaction เนี่ยเป็นการทดสอบประสาทสัมผัสของเรานะครับว่าเราเวลาเราเห็นลูกศรสีเขียวแล้วเรายกนิ้วได้เร็วแค่ไหน เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นค่า millisec นะครับก็จะมี 5 ด่านพอครบ 5 ด่านเสร็จเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นประมวลผลอะไรประมาณนี้ครับว่าเรามีความไวของประสาทสัมผัสเร็วแค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ keycap นะครับเป็น PBT Dry Sub นะครับแล้วก็ความหนาของ keycap ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1.8 มิลผมรู้สึกว่าข้อเนี้ยผมชอบมากๆเลยนะคือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบ keycap ที่มันมีความหนาคือมันไม่ใช่พลาสติกบางๆอ่ะเราเคยเจอพลาสติกบางๆมาตัวเนี้ยพลาสติกตัวเนี้ยมีความหนามากมันก็จะได้เรื่องของความแน่นในการกด feeling การพิมพ์มันจะดีมากเลยเอาจริงๆนะไฮไลท์ของคีย์บอร์ดตัวเนี้ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของสวิตช์นะครับเขาใช้สวิตช์ของ Gateron Jade Pro นะครับเป็นสวิตช์ที่พูดตรงๆก็คือเป็นสวิตช์ตัวท็อปในยุคปัจจุบันน่ะสวิตช์เป็น linear switch นะครับแรงกด 36 กรัม force ครับก็เป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดไม่เยอะนะครับ Housing เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับแล้วก็สปริงเนี่ยยาวประมาณ 20 มิลนะครับตัวก้นของสวิตช์ครับจะเป็นแบบก้นทึบนะครับก็จะช่วยลดการโยกเวลาเรากดครับซึ่งการโยกของสวิตช์เนี่ยมันสำคัญมากนะครับยิ่งคีย์บอร์ดที่มีระยะการสั่งการที่แบบละเอียดละเอียดแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเวลาสวิตช์มันโยกนิดนึงอ่ะมันก็อาจจะทำให้ค่าต่างๆมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับข้างในครับเขามีการ mod โฟมประมาณ3ชั้นนะครับก็จะมีพวกโฟมโพรอนแล้วก็เป็นซิลิโคนด้วยนะครับโอเคไปฟังเสียงการพิมพ์กันว่ามันจะพอแค่ไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดของคีย์บอร์ดระบบแม่เหล็กคือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้เจ้า HM80 ต้องโหลดซอฟต์แวร์ลงเครื่องนะครับ ยังตั้งค่าผ่านเว็บไม่ได้ ซึ่งตอนนี้วิศวกรของ Sikakeyb เขากำลังทำอยู่นะครับเรามาดูหน้าตาของซอฟต์แวร์กันนะครับ ก็เข้ามาหน้าแรกนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเลขเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีการอัปเดตก็มันจะมีจุดแดงๆขึ้นเตือนนะครับ หน้าแรกตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นการเลือกของเลือก layer ของคำสั่งคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ให้มาดูด้านล่างนะครับ จะมี 4 แถบใหญ่ๆนะครับ แถบฟังก์ชันตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่า keymap ต่างๆนะครับเรากดสักปุ่มหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เขาก็จะมีให้เลือกเป็นพวกคำสั่งที่จะช่วยให้เราเล่นเกมได้ดีมากขึ้นนะครับ เช่นเรื่องของ Press Release นะครับ เรื่องของ Rapid Fire เรื่องของ SOCD ตรงนี้ก็ต้องมาปรับตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกปุ่มก่อนนะครับ ว่าเราจะเซตปุ่มไหน เช่นเรื่องของ SOCD นะครับ ผมก็มากดปุ่มที่ผมต้องการจะตั้งค่าก่อน ก็จะเป็นพวก A กับ D ใช่ไหมพอกดตรงนี้แล้วก็มากด SOCD ตรงนี้ แล้วก็มาเซตค่าตรงนี้นะครับ ซึ่งก็รู้สึกว่าใช้งานไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันจะไม่มีปุ่มเคลียร์คำสั่ง ซึ่งบางครั้งนะครับ ผมอยากจะลบคำสั่งมันออกอ่ะ อันนี้อาจจะทำยากนิดนึง ซึ่งคีย์บอร์ดบางตัวเนี่ยมันจะมีคำสั่งที่เราสามารถเคลียร์ค่าคำสั่งได้เลยนะครับ คิดว่าอนาคตก็อาจจะต้องมีการอัปเดตกันนะครับ ก็เอาจริงๆนะไอ้พวกฟังก์ชันอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยเรื่องของ Light Heavy ก็คือแบบแรงในการกดกดเบาออกคำสั่งนี้ กดหนักออกคำสั่งนี้นะครับ เรื่องของ Rapid Fire เวลากดปุ่มนี้แล้วมันจะมีการกดคำสั่งซ้ำๆอะไรประมาณนี้ เรื่องของ Press Release เวลากดปุ่มนี้แล้วตอนที่นิ้วเรากำลังจะยก มันก็จะป้อนอีกคำสั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็เอาจริงๆผมใช้แค่ 2 ตัวนะครับ อยากจะแนะนำแค่ 2 ตัวเท่านั้นคือเรื่องของ Press Release แล้วก็ SOCD ส่วนฟังก์ชันอื่นๆคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เรื่องของ performance ครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นเรื่องของการเซตค่า exclusion point นะครับ ก็ตอนแรกเลยให้เราเลือกเป็น select all ก่อนเพื่อที่จะทำการตั้งค่าทุกปุ่มนะครับ ก็อันเนี้ยผมแนะนำทุกปุ่มเนี่ยไม่ต้องตั้งค่าต่ำๆนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำคร่าวๆแล้วกัน ส่วนปุ่มที่ใช้ในการเคลื่อนที่อ่ะ อันเนี้ยตั้งต่ำๆได้นะครับ แล้วเขาก็จะมีเรื่องของquick set quick set ก็เหมือนเป็น preset อะว่าแล้วถ้าเราเป็นแบบสาย casual สาย normal อ่ะก็แนะนำเป็น normal ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะปรับเป็น fast ก็ได้ ก็จะมีความเร็วขึ้นมานิดนึง หรือว่าจะเอาแบบสุดโหดเลย สุดสเปคของตัวคีย์บอร์ดเลยก็มาเซตที่ extreme นะครับ ก็สังเกตว่ามันจะเป็นค่า exclusion point ที่ 0.02 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าต่ำมากแล้วนะครับ แล้วก็dead zone อยู่ที่ 0.1 นะครับ ก็อันนี้เป็นค่าที่เขาแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆลองปรับดูก่อน แล้วก็มาปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเรา ซึ่งตอนแรกอ่ะผมปรับเป็น extreme อ่ะผมเล่นไม่ได้เลย ตัวละครมันมีการแบบเดินๆแล้วหยุดหลายครั้งเลย ซึ่งผมอาจจะไม่ชินก็ได้ หรือว่ามันเป็นค่าที่อาจจะแบบเวอร์เกินไปหน่อย อันเนี้ยผมจะไม่ใช้ Extreme นะครับ ผมจะใช้แค่ประมาณ Fast แล้วก็อาจจะมาปรับเพิ่มเติมเอาเองนะครับ ส่วนเรื่องของค่า Exclusion Point นะครับ ต่ำสุดที่ 0.01 ซึ่งเป็นจุดขายของคีย์บอร์ดตัวนี้เลย ก็มาปรับตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ 0.01 แต่เรื่องของ Dead Zone น่ะเราจะเซตเป็น 0 ไม่ได้นะครับ มันจะมีค่าขึ้นมาเองเลยนะครับที่ 0.09 ถ้าเกิดเราเซต Dead Zone เป็น 0 ค่า attrition point ก็จะอยู่ที่ 0.1 ไม่ใช่ 0.01 นะครับ ซึ่งเขาจะป้องกันให้ตัวคีย์บอร์ดมันสามารถทำงานได้อย่างปกติถ้าเกิดเราไปปรับเวอร์เกินเนี่ย มันจะส่งผลเสียต่อการเล่นของเราอันเนี้ย จากการที่ผมได้ทดลองมานะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ลองปรับค่าสักค่าหนึ่งก่อน แล้วก็ลองเข้าเกมไปปรับจูนอีกนิดนึงให้เจอค่าที่เราต้องการ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันใช้ไม่เหมือนกัน อย่างตัวผมเนี่ยค่า reset point เนี่ยผมจะไม่เซตต่ำเลย ผมจะต่ำสุดก็แค่ประมาณ 0.5 อันนี้คือต่ำสุดของผมแล้ว รู้สึกว่าถ้าน้อยกว่าเนี่ยตัวละครมันจะมีการหยุดเดินเองหลายครั้งนะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่คน แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็น switch tester นะครับ เราก็ลองกดคีย์สักคีย์หนึ่งดูนะครับ ก็จะมีโชว์ตรงนี้เลยนะครับ เรื่องของโหมดไฟนะครับ ก็มาเซตโหมดไฟตรงนี้ครับ ก็มีหลายโหมดเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ Light Bar Effect Light Bar Effect ก็คือไอตัวตรงนี้ครับ ไฟตรงเนี้ย ตอนนี้ครับผมตั้งเป็นค่าที่แบบเวลาเรากดเท่าไหร่ไฟมันก็จะแสดงระยะเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดโหมดไฟจัดเต็มเนี่ย มันอาจจะทำให้แผง PCB มันเกิดความร้อนได้ พอเกิดความร้อนมันอาจจะส่งผลต่อพวกค่า Rapid Trigger อะไรต่างๆ อาจจะทำให้การสั่งงานอะไรต่างๆ มันมีความผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายจริงจังเกมมิ่งผมไม่แนะนำให้เปิดไฟนะครับ แล้วก็เมนูตรงนี้ครับเป็นการ calibrate ครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วให้มา calibrate ทุกครั้งนะครับ เพื่อความชัวร์ครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ค่า press แล้วก็ release เนี่ยคือเวลาเรากดปุ่มนี้มันก็จะแถมอีกปุ่มหนึ่งขึ้นมานะครับ มันจะใช้ไว้สำหรับเวลาเราเล่น Counter Strike เนี่ยซึ่งมันจะเป็นเกมที่เวลาตัวละครมันหยุด ตัวละครมันจะมีการไหลนิดๆนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับเราต้องกดทิศทางตรงข้ามเพื่อที่จะทำให้ตัวละครมันหยุดได้ไวที่สุดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ counter strafe มันจะทำให้ตัวละครหยุดได้เร็วขึ้น พอหยุดเร็วขึ้นเป้ามันก็จะมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ฟังก์ชัน press release เนี่ยคือเวลาเราปล่อยปุ่มนี้อีกปุ่มหนึ่งมันจะทำงานทันทีทำให้ตัวละครมีการหยุดเดินที่เร็วมากขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ใช้ฟังก์ชันนี้รู้สึกว่ามันทำให้การเคลื่อนที่ของเรามีความแปลกๆไปหน่อยนะครับ ส่วนเกมอื่นๆอย่าง valorant นะครับ valorant เนี่ยผมจะไม่ใช้พวกคำสั่งพวกนี้เลย ผมรู้สึกว่า valorant มันเป็นเกมที่หยุดได้ไวอยู่แล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องไปใช้พวก Press Release หรือว่าใช้พวก SOCD นะครับ ก็เราแค่ปรับพวกค่า Rapid Trigger ต่ำๆก็พอนะครับ แล้วก็ Overwatch เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ SOCD เลยนะครับ พริ้วมาก ตัวละครมีความพริ้วมากนะครับ อันนี้อยากเตือนนิดนึงนะครับSOCD เนี่ยใน Counter Strike ผมยังไม่ได้ลองนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะ แต่เท่าที่ผมได้ test คีย์บอร์ดระบบแม่เหล็กประมาณ 3 ตัวนะครับ ผมเปิด SOCD ทั้ง 3 ตัวนะครับใน Counter นะครับโดนเตะทั้ง 3 ตัวเลย เพราะฉะนั้น Counter เขาจะแบนพวกคำสั่งอะไรต่างๆนะครับอย่าไปใช้ครับ ความรู้สึกในการใช้งานครับผมขอเล่าในมุมของคนใช้งานจริงๆแล้วกัน ผมอาจจะแบบไม่ได้มีผลทดสอบอะไรนะครับ อันนี้อยากจะแบบเล่นแล้วรู้สึกยังไงก็อยากจะเล่าอย่างนั้นนะครับ เอาจริงๆนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้มันไวไวมากๆเลยใช้คำว่าไวมากๆเลย คือแตะเป็นเดินอ่ะหายใจลดก็เป็นเดินแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันมีความไวแล้วก็เราจะจำเป็นต้องอาศัยการปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันไอ้พวกระยะ 0.01 อ่ะผมรู้สึกว่า มันส่งผลเสียต่อผมมากกว่าจะเป็นผลดีนะ อันนี้แล้วแต่คนนะ อยากจะแชร์แค่มุมของผม ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ใช้ค่านี้เลย อย่างที่บอกต่ำสุดคือ 0.05 นะครับ ไอ้ 0.01 อ่ะผมไม่แตะเลย เพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อตัวเรา ส่วนเรื่องของค่า Acceleration Point นะครับ หรือว่าจะเป็น Rapid Trigger ครับทำงานได้ดีครับ ยกเป็นหยุดนะครับ เพียงแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึงนะครับ ช่วงแรกๆผมบอกเลยตัวละครมันหยุดเดินหลายครั้งมาก จนแบบหยุดเดินจนหงุดหงิดอ่ะจนเราลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอค่าที่เราต้องการ ผมเคยบอกไปในคลิปเก่าๆนะครับ ช่วงเนี้ยในวงการ เกมมิ่งเกียร์เนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ยแข่งกันทำสเปคโหดๆนะครับ แล้วก็เริ่มมีราคาที่ถูกลงถูกลงนะครับ ตัวนี้ครับมีสเปคที่โหดมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าผมอยากจะแชร์ในมุมมองของผมนะครับ มุมมองของผมคนเดียวนะ ผมรู้สึกว่าไอ้พวกสเปคโหดๆพวกเนี้ยบางครั้งนะครับมันจะทำให้เราเล่นดีขึ้นหรือเปล่า อาจจะใช่หรือไม่ใช่นะครับ อันนี้แล้วแต่คน คือผมคิดงี้ครับ ผมลองไปเปรียบเทียบกับพวกเมาส์อ่ะ พวกเมาส์มันก็จะมีในตอนนี้มันก็จะมีพวก polling rate 8,000 ใช่ไหม แต่ถามว่าเราใช้ไหม ตัวผมใช้ไหม ตัวผมใช้แค่ polling rate 1,000 แล้วก็ 800 dpi นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ลองเปรียบเทียบกับพวกคีย์บอร์ดสเปคโหดๆดู ไม่รู้เปรียบเทียบกันได้ไหมนะ แต่ถือว่าบ่นให้ฟังแล้วกัน ผมมีอยู่2ข้อนะครับ เพื่อทดสอบว่าเจ้า HM80 ตัวนี้มันเหมาะกับเพื่อนๆไหม ข้อแรกนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายจริงจังเกมมิ่งอ่ะ หรือว่าต้องการหาคีย์บอร์ดระบบแม่เหล็กสักตัวหนึ่งไว้สำหรับแข่งขันอ่ะแบบซีเรียสซีเรียสเลยนะครับ เจ้า HM80 ตัวนี้เหมาะมากครับ เพราะว่าเขามีค่าการสั่งการที่ 0.01 ซึ่งถือว่าละเอียดมากๆ แล้วก็มันทำงานได้จริงนะครับ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้นะครับแบรนด์ Sikakeyb เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่นมากนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีเรื่องของเกมพวกเกม rhythm เกม music อ่ะพวก osu อะไรประมาณเนี้ยการที่ใช้คีย์บอร์ดที่มีการตอบสนองดีๆอ่ะมันจะส่งผลต่อการเล่นมาก ข้อ 2 ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังตามหาคีย์บอร์ด magnetic ตัวจบนะครับ ผมคิดว่าเจ้า HM80 ตัวนี้เหมาะมากครับ ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยสู้ Wooting ได้เลยนะ ถ้าเกิด 2 ข้อนี้มันเข้ากับเพื่อนๆนะครับ ผมก็แนะนำครับ ถ้าใครสนใจครับโลกาเขาได้เปิดขายแล้วนะครับ 6,790 บาทครับ ที่สำคัญครับ รับประกัน 1 ปีจากโลกานะครับ ไม่ใช่แบบว่าซื้อมาแล้วถ้าเกิดพังก็จบเลยครับ อันนี้มีประกันให้ 1 ปีด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับโลกาเขาได้คัดเลือกพวกแบรนด์ที่น่าสนใจครับนำเข้ามาขายในไทย เพื่อนๆไม่ต้องไปเสี่ยงสั่งเองนะครับ แล้วก็โลกาเขาจะพยายามคัดเลือก gaming gear ต่างๆนะครับ พวกคีย์บอร์ด พวกแผ่นรองเมาส์ พวกเมาส์อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าน่าสนใจครับ แล้วก็น่าติดตามมากๆ ผมเฝ้ารอเหมือนกันนะว่าต่อไปโลกาจะเอาอะไรเข้ามาขายนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันว่าเขาจะเอาอะไรมาขาย แต่ผมคิดว่าโลกาเขาคิดมาดีแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ยคิดว่าสมควรมากๆนะครับที่จะนำเข้ามาขาย คือผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าแบรนด์ Sikakeyb เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใส่ใจเหมือนกันนะ คือผมจะลองดูพวกเว็บไซต์ของเขานะครับว่าเว็บไซต์เขาทำดีไหม ตัวซอฟต์แวร์มีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอไหม ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้มีการอัปเดตสม่ำเสมอนะ ซึ่งอันเนี้ยมันบ่งบอกได้ว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาใส่ใจแค่ไหนครับ แล้วก็ตัวแบรนด์เนี่ยมันจะมีอนาคตไปทางไหนครับ ซึ่งดูแล้ว Sikakeyb น่าจะเป็นหนึ่งแบรนด์ที่มีอนาคตที่ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละครับโลกาถึงนำแบรนด์นี้เข้ามาขายนะครับ ต่อไปก็รอดูแล้วกันนะครับว่าโลกาเขาจะนำอะไรเข้ามาขายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะดีแน่ๆแหละ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ